สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะก็ หลังจากฝนหยุดตกแล้วนะคะ ก็อาบน้ำนะคะ พายายมาอาบน้ำแล้วก็ไปนอนนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกทั้งวันเลยนะคะ หมดแล้วยาย ค่ะก็อาบน้ำให้ยายก่อนเข้านอนตอนเย็นนะคะ ค่ะพอจะพายายไปนอนนะคะ สมุนของยายก็เตรียมตัวทุกตัวเลยนะคะ เตรียมพร้อมที่จะไปกับยายแล้วนะคะ เจ้าแดงก็ยืนรอแล้วนะคะ นี่ค่ะ สมุนเตรียมตัวเตรียมพร้อมจะไปส่งยายเข้านอนแล้ว ไหนหมอกมาสิ นี่จ้ะ สมุน สามตัวนี้จะไปด้วยตลอดเลยนะคะ จะไปส่งยายไปนอนแล้วนะคะ <laughs> โอ้ เพื่อนๆของยาย จะไปทางไหน ค่ะเดี๋ยวแม่ควานจะพาไปรอยายฝั่งนี้นะคะ เพราะว่า น้องป้างจะพายายอ้อมไปฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะไปดักรอฝั่งนี้นะคะ ไปหมอก ไปเดินลูกเดิน เห็นไหมมันแฉะน่ะ ค่ะพื้น ถนนหนทางก็จะแฉะหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งจะหยุดตกไปเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ มาบ่ได้ไปพุ่น ไป หญ้าเริ่มจะเป็นดอกแล้วนะคะ อันนี้ควานของ พังคำมูลนะคะ ก็ปลูกฟักทองนะคะ ก็เริ่มจะเป็นลูกแล้วนะคะกำลังเป็นลูกเล็กๆเลยนะคะ จะไปทางไหนทำไมเฉะเฉะจังเลย เราจะไปทางไหน พื้นที่แฉะมากเลยค่ะ ไปไม่ได้ เสียงผู้ใดว่าหัน
มันเป็นเลยสีนี่ มันปล่อยหนียาตก
อันนี้เป็นพังเดือนเพ็ญนะคะ หญ้าของพ่อควานคำมูลนะคะ ก็กำลังสวยเลยนะคะ หลังจากที่ตัดออกให้ ช้างกินแล้วนะคะ ก็จะเกิดขึ้นใหม่นะคะ
จ้าสวยเร็วจ้าสวย
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าสวยๆเร็ว
สูง สูงอ้วนดี
หวัดดีจ้าไกลๆก็ได้มาไกลๆจังหวัดดียายก็ได้ปุ่น ทั้งหวัดดีทั้งไรหมาพร้อมเลยนะ ได้สองทางเลย ค่ะพื้นของยายก็จะแฉะหน่อยนะคะฝนตก
ลุกขึ้นเร็ว จ้าสวยเร็วยก ยกขา ยกขาสูงสูง ดีๆยกขานำยกขา
ยายบุญหลายก็สวัสดีทักทายก่อนนอนนะคะ
ดีๆ
<laughs> เสียงแหลมๆนะยาย
เสียง
อีก
ดังๆ
เอาอีก <laughs> อีก เสียงอีก
เสียง ดังๆเสียง
เสียงงำหวานแน่เสียงนั่น
เสียงเร็ว ยกขา
<laughs>
ยกขา จ้าสวย
อู้สวยมากเลยนะคะ ยายเริ่มจะมีเสียงเล็กๆน้อยๆออกมาบ้างแล้วนะคะ อย่าเฝ้า คุณยายจะนอนได้หรือเปล่าคืนนี้ แฉะหมดเลย น้ำขังรอบเลย เมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกสักที ยายไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย ค่ะก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ให้กับคุณยายบุญหลายด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถอยไปอีกยาย
ถอย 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 ดีดี ดู สั่งหน้างามมาใจงาม
ค่ะคุณยายเขาก็จะเป็นช้างที่รักความสะอาดนะคะ พื้นที่แฉะๆถ้าเราโยนหญ้า ในที่แฉะๆเขาก็ไม่ยอมกินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนิสัยของยายก็จะคล้ายๆกับแม่ควานนะคะ จะเป็นช้างที่รักสะอาดมากๆเลยนะคะ เขาจะไม่กินสุรุ่ยสุร่ายนะคะ เนี่ยเขาเหยียบเนี่ยเขาจะเล่นดินแล้วนะคะ เล่นโคลน <laughs> ถือแม่ควาน เวลาเราทำให้สูงๆเขาก็จะเหยียบลงให้มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ ค่ะยังไงแม่ควานก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ